สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติม Channel นะคะ ก็วันนี้เรามาส่งของกับสาวนุ่นนะคะ เนี่ยอยู่ข้างหลังทุกคนเห็นไหม ก็ เรามาส่งอยู่แฟลตปราสาทนะคะแล้วเราก็ ไปเอาตังกับนายไปเอาตังกับเถ้าแก่สาวนุ่นนะคะ ที่ว่าวิ่งดินเนาะแต่เราก็ไปเอามาเสร็จแล้วแหละก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ นี่คนมาแล้ว
พนักงานนอนหลับหมดนะคะ
เหรอ สกัดกรีบเลย
ไม่ที่นั้นแกนั่งเช็คของ โอ้ยคอแห้ง ไปไหนนี่
เฮ้ยเต้ ไม่รู้ ว้าวโอ้ยไปไหนก็ได้ที่มันมียาล้างจมูก <laughs> เกือบลืมของที่โบฝากแล้วไปกดตังกดตังให้แม่ด้วยนะคะ ก็ไปซื้อน้ำยาล้างจมูกให้ข้าวฟ่าง
เออ
เนาะ
อีเลยทุเรศมาก อืมจะไปโลตัส เออเหรอ ว่าจะเอาสมุดไปปรับทุกธนาคารเลย
นี่นะคะคนรวย
เอาสมุดก่อน
ดูสมุด
เอ้ยมีตังค์
โอ้ยมีหลายบัญชีอยู่ด้วยทุกคน
ไปโลตัสก่อนใช่ไหม
เออไปไหนก็ไป นี่นะคะ เงินล้านเงินล้านทั้งนั้นเลย
ออมสินอัพไม่ได้แล้วตาย
ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะคะ เราอยู่ไฟแดงปราสาทนะคะตอนนี้ ทำไมหลายๆคลิปชอบมีคนพูดว่า เสียงเบามาก อีกนิดหนึ่งก็จะตะโกนแล้วนี่
ไอโฟนไง
<laughs> เอ้ยไม่จริงๆอีกนิดหนึ่งก็จะตะโกนพูดแล้วอะ ตอนนี้ก็อยู่ในโลตัสแล้วนะคะ เราก็จะมาหาซื้อของไปฝากย่านะคะ ไปฝากย่านนท์เนาะเพราะว่าเราจะเข้าไปเอาผ้าถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะว่าไปหาซื้อแบรนด์ให้ย่านนท์นะคะ เนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะว่าสาวนุ่นซื้ออะไรให้ย่านนท์เนาะ นี่ ถ้าถูกทำไม ผิดช่อง
ซื้อนมแพ็ค ในนมวะ
นมอยู่ช่องนี้แหละ ถามนนแล้วใช่ไหม ยัง สี่ร้อย อะไรคะ
เอาอะไรแล้ว ทำไมเอารถเข็นมาวะ
เอาเยอะประตู
ไม่ใหญ่ๆนะ
เอาไปให้พอเหมาะพอสม
เดี๋ยวซื้อนม
ไปดูนมก่อน รถเข็นก็พากันเอามาเด้
ช็อกโกแลตนมอะไรที่เป็นช็อกโกแลต
อย่าชอบ
นม
อ๋อ ซื้อไปให้น้อง นมอะไรเป็นช็อกโกแลต ไปแล้วโฟร์โมสนี่ <laughs> อันนี้ของเด็กน้อยอ่อง นี่ไงไปดูฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวหานี่ไง ของคนใหญ่อยู่นี่ นมที่เป็นช็อกโกแลตนี่ เสื้อเอากล่องยาวๆไปให้มันนะ
สามชิ้นร้อยเจ็ดสิบ
ซื้อสามชิ้นถูกอ่ะ ถ้า ถ้าอัน ตกละหกสิบ หกสิบแปดบาทนะคะ ก็ช็อกโกแลต มีแต่นมอัลมอนด์ช็อกโกแลต ปลาเราเห็นไหม <laughs>
ยาแม กิน
ซื้อแบรนด์มาให้แกวะคนแก่แก่ เท่าคนแก่นะคะ บำรุงสายตา วีต้า
เอาไหน กีตาร์เนี่ย
อืม Yes sir เอามา เอาอะไร อันนี้
เออเอาไปกินเอง กินนม
อุ้ยอยากได้กินอันนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อุ้ยทุกคนพากันไม่เอารถเข็นมา จะพากันหอบนะคะ โอ้ย ยับ วันนี้สาวนุ่นไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตามหากระเพาะปลานะคะเนื่องจากเจ๊อยากกินกระเพาะปลานะ คนอื่นเขามองทางโลตัสทุกคนไม่นี่หอบไปไหนเยอะแยะ
เอ็มเอาถุงมาดิ
เดี๋ยวต้องซื้อถุงนะคะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปหามันฝรั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเอารถเข็นก่อนดีกว่าทุกคน เอ้ยไม่ใช่สิเอาตะกร้า เราหาผลไม้ซื้อเข้าบ้านกันนะคะ อันนี้เป็นของซื้อซื้อของเป็นส่วนตัวนะคะ <laughs> โอ้ยอยากกินมะม่วง เอาไหมทุกคนเอาเอาเลยหิว นี่ทุกคนวันนี้เราก็มาหานมเปรี้ยวให้เจ๊ไอติมกันนะคะเพราะว่า เด็กน้อยเนาะก็ต้องให้กินนมเปรี้ยว ปกติจะซื้อตามรถนะทุกคนแล้วรถมันไม่มา ก็เลย ตัดปัญหามาซื้อที่โลตัสดีกว่านะคะดีกว่ามาแล้วเนาะ เอาขวดเล็กนะคะเพราะว่าเด็กน้อย ก็ เดี๋ยวเราไปเอามะม่วงกัน ตอนนี้มะม่วงก็รอช่างอยู่นะคะ เดี๋ยวดูปลาแซลมอนก่อน เจ เจติมก็ชอบกินปลาแซลมอนนะคะ เราก็จะซื้อไปให้เจสองแพ็คเนาะ นี่ ไป ก็คือ นั่นน่ะ ให้เขากินปลาแซลมอนตั้งแต่ ตั้งแต่เขารู้พอตั้งแต่เขากินอาหารได้แล้วนะคะ ก็ปลาแซลมอนก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ
กินหลาย